สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผมมาเจอกับคุคริเหมือนเดิมเนาะ น้องคุคริครับผม อืม ถ้าจะเปิดหาสีดาวไม่ต้องเปิดนะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับผมบอกกันเลยถ้าจะเปิดหาสีดาวไม่ต้องเปิดนะ เป็นตู้เป็นตู้ที่ที่ที่ถ้าจะเปิดหาสีดาวผมไม่แนะนำให้เปิดคือไม่ใช่แค่ตู้นี้นะครับแต่ว่าทุกตู้เลยนะทุกตู้รวมถึงตู้ใหม่ที่จะเข้ามาด้วยเนาะ สองจุดแปด ตัวอ่าตัว นักมวยทัดตัวน้องนักมวยธาตุลมอ่ะ เออนักหมัดธาตุลมอ่ะถ้าจะเปิดหาสีดาวผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับ <laughs> ทุกตู้เลยนะเอออย่าอย่าเปิดเลยสี่ดาวไม่เงยเสี่ยงกว่าตัวห้าดาวอีกเพราะอย่างน้อยห้าดาวมันมีการันตีใช่ไหมเปิดเก้าสิบยังมีการันตีแต่ว่าสี่ดาวมันไม่มีอะเนาะ ถ้าดวงดีก็ได้เลยแต่ดวงไม่ดีก็ไม่ได้เลยโอ้โหเลยมาหนึ่งนาทีครึ่งแล้วยังไม่พูดอะไรเลยเนี่ยมา เริ่มเริ่มกันครับมาเริ่มที่คุคริเนาะคุน้องคุคริครับน้องหน้าท้องแห่งอินาซุมะ <laughs> เฮ้ยตัวน้องเขาสุดยอดมากเลยนะตัวน้องเขาอะน่ารักน่ารักโอเคผมไปถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยกระตุกจัง โอเคครับน้องคุคินะครับน้องคุคิเป็นตัวละครสี่ดาว อ่าธาตุสายฟ้านะครับดาบเล็กนะ ผมผมผมบอกกันเลยนะเขาเป็นดาบเล็กแล้วดาบเล็กแม่ง คือดาบเล็กมันไม่มีไม่มีพลังชีวิตผมอยากให้หมีเอาดาบเล็กออฟลองเป็นพลังชีวิตมาจัง <laughs> แต่มันไม่มีอะเนาะเออรู้สึกดาบเล็กจะเป็นดาบเดียวมั้งที่ไม่มีพลังชีวิตอะเพราะว่าหอกก็มีแล้วธนูก็มีแล้ว ธนูมีปะวะ เออเดี๋ยวต้องไปดูให้ธนูมีปะช่างมันช่างมัน คุกี้ครับเติบโตเป็นพลังชีวิตนะครับ เติบโตเป็นเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตนะหมายความว่าตัวนางที่เลเวลแปดสิบจะมีจะมีเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตบวกไปฟรีๆเลยคือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้พลังชีวิตของนางจะค่อนข้างเยอะหน่อยคือ สามหมื่นสองพัน นะครับ สามหมื่นสองพัน นี่คือเลเวลแปดสิบแล้วก็ artifact ด้วยเนาะ โอเคครับตัวอาวุธครับตัวอาวุธ เขาแนะนำให้ใช้ฟาโวผมก็ยังใช้ฟาโวผมก็แนะนำให้ใช้ฟาโวนะครับเพราะว่าเมื่อตีตีติดคีจะได้อนุธาตุหกสิบ ในการในการที่ได้ธนูธาตุหกสิบนั่นไม่ได้ความนั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ธนู อนุธาตุสีฟ้าสีไฟฟ้าแต่เป็นอนุธาตุสีขาวหมายความว่าทุกคนสามารถใช้ได้และในกรณีที่โจมตีติดคีหมายความว่าตัว ulti เอ้ยตัว skill ของคุคิครับ เมื่อกด E ปุ๊บเราสามารถเปลี่ยนตัวได้เนาะ พอเปลี่ยนตัวปุ๊บมันจะยังทำ damage อยู่นะหมายความว่าถ้าเกิดตัว skill E ของคุคิทำ damage ในทั้งที่ตัวอื่นยืนอยู่เนี่ย ตัวอื่นก็จะได้ตัวพลังงานธาตุไปนะครับก็คือเม็ดพลังงานธาตุไปเนาะ ก็เลยจะแนะนำไม่ใช่ฟาโวกันแต่ว่าถ้าเกิดมันมีดาบเลือดเมื่อไหร่ผมว่าก็คงแนะนำดาบเลือดกันนั่นแหละเนาะ รอ patch หน้าครับรอรออีกหลายๆ patch ว่าจะมีดาบเลือดหรือเปล่า artifact ครับเขาแนะนำให้ใช้เป็นเซตไอ้นี่เลยเนาะ เซตไอเนี่ยเซตอ่า technical อะครับ Technicity ก็คือเมื่อใช้สองเซตพลังชีวิตเพิ่มใช่ไหม และเมื่อใช้สี่เซตเมื่อ skill E โดนโจมโดนโดนโจมตีโดนศัตรูจะเพิ่มโบนัสพลังโจมตีธาตุของ จะเพิ่มโบนัสพลังโจมตีของตัวละครที่อยู่ในทีมเนาะ คือไอ้เพิ่มพลังป้องกันไม่เท่าไหร่แต่เพิ่มพลังโจมตีนี่น่าจะน่าจะดีสุดแล้วนะ เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นหนึ่งครั้งในทุก ศูนย์จุดห้า วิหรือก็คือต่อเนื่องสามวิก็คือทันทีที่ทันทีที่คุคิกด E เอ้ยกด E ปุ๊บ อ่าแล้วเปลี่ยนตัวพอเปลี่ยนตัวแล้วพลังงานไอตัว skill E ของคุคิทำงานทำงานโจมตีโดนคนอื่นเงี้ยตัวที่เรายืนอยู่ในขณะนั้นจะได้พลังโจมตีเพิ่มนะครับ มันได้พลังป้องกันเพิ่มด้วยแหละแต่ว่าตัวที่ คือตัวละครที่ใช้ทั้งโจมตีป้องกันเลยมีแต่โนเอลอะไรนะ ที่คุ้มสุดอะนะแต่ว่าคนอื่นก็ใช่ว่าจะจะไม่ดีเพราะว่ามันมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้นี่ครับใช้เทคนิคเทคนิซิตี้นะครับผม กลุ่มดาวครับกลุ่มดาวหนึ่งคือเพิ่มพื้นที่วงสายฟ้าให้มันไกลขึ้นเท่านั้นแหละ กลุ่มดาวสองคือเพิ่มเวลา ulti ครับ กลุ่มดาวสาม สามกับห้าผมไม่บอกแล้วกันนะสามกับห้าผมจะไม่พูดนะครับเพราะว่ามันแค่เพิ่มระดับเพิ่มขึ้นเนาะ ต่อไปตัว เอ่อตัวนี่ตัวไหนวะ โอ้ บอกเลยผมนี่เริ่ม ไม่เริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย อ่า Grass นี่คือตัว E เหรอ อ๋อแสดงว่าผมผิดเนาะ อันนี้คือตัว Q นะครับก็คือเพิ่มเพิ่ม ulti เพิ่มระยะ ulti เนาะ เพิ่มวง ulti วง ulti ที่เพิ่มขึ้น ก็คือเพิ่มวงระยะ ulti เพิ่มขึ้นมันไม่ได้ใช้หรือเปล่าวะ มันดีไหมมันก็มันก็ดีแต่ว่ามันมันไม่ได้แรงมันก็จะไม่มันก็ไม่ ผมก็บอกไม่ถูกอ่ะคือตัวนางมันไม่ได้แรงเลยอ่ะ พอมันไม่ได้แรงเลยวง ulti เพิ่มขึ้นก็เท่านั้นนะ <laughs> อ่าอันนี้คือตัว skill E เอ่อ skill E ครับตัวซี skill heal ไอตัววงเพิ่มขึ้นสามวินะครับต่อไป เอ่อภายใน skill E ครับการโจมตีหรือการชาร์จโจมตีหรือว่าอะไรพวกนี้ ของชิโนบินะก็คือของชิโนบิของคุกกี้เลยอ่ะ อ่าฮะก็จะเพิ่มความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว ซี หก ครับ เมื่อคุคิได้รับความเสียหายมากพอทำให้หมดสติ ความเสียหายครั้งนี้จะทำให้เพิ่มไม่หมดสตินะครับแล้วฟื้นขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งเหลือเหลือหนึ่งเนาะ เกิดขึ้นในหกสิบวิครับแล้วก็จะเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง พลังโจมตีต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความชำนาญธาตุหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับ ผมว่าอันเนี้ย อันนี้น่าจะดีกว่าหูเต๋าอีกด้วยซ้ำมั้งเอ้ยพอๆกับหูเต๋าเลย คือหูเต๋าเป็นใครเป็นแบบนี้เลยนะครับหูเต๋า ซี หก อ่ะหูเต๋า ซี หก คือเมื่อตายปุ๊บเธอจะฟื้นขึ้นมาทันทีหนึ่ง ก็คือฟื้นขึ้นมาทันทีเลยเหมือนเหมือนคุคิที่ว่าเพอตายปุ๊บ เธอจะฟื้นขึ้นมาทันทีเลยและหนึ่งครั้งในหนึ่งในหกสิบวินะ หมายความว่าถ้าในระหว่างเราสู้บอสอยู่ เราตายปุ๊บ และรอหกสิบวิเราก็จะฟื้นใหม่เลย อันนี้คือลงคนเดียวนะ <laughs> co-op มันไม่นับนะครับ co-op ทำไม่ได้นะครับ co-op ทำได้แค่ครั้งแรกนะครับ โอเคเนาะ ต้องรอ หกสิบ วิมั้งโทออฟถึงจะทำได้อีกรอบหนึ่งอะ แล้วก็ อ่าไอเรื่องเพิ่มความชำนาญธาตุสายธาตุสายฟ้าเราอย่าไปพูดกันถึงเลยเนาะ แม่งกากจัด <laughs> อย่าไปอย่าไปพูดถึงเรื่องความชำนาญธาตุธาตุความชำนาญธาตุธาตุสายฟ้าเนาะโอเคนะครับ เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้หนึ่งครั้งในการได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือพอพอล้มปุ๊บได้ได้หนึ่งครั้งเลยเนาะ โอเค อ่าพรสวรรค์ครับพรสวรรค์ผมแนะผมแนะนำให้อัพสองอันนี้เนาะอัพแค่ E กับ Q นะครับโจมตีปกติไม่ต้องอัพเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีความแรงอยู่แล้ว ตัว E ครับ เมื่อกดใช้ปุ๊บเราจะเสียเลือดทันทีนะครับ ก็คือ เสียเลือดทันทีเลย เนี่ยค่าใช้จ่ายของ skill อะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ก็คือเรามี เอช พี เหลืออยู่ตอนนั้นเท่าไหร่ ก็หักไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าเรามี เอช พี เหลืออยู่หมื่นหนึ่งก็หักไปเลย สามพัน เงี้ย ถ้ามี เอช พี เหลืออยู่ สามหมื่น ก็หักไปเลย เก้าพัน ก็คือกดปุ๊บเลือดเราลดเลย มันจะไป combo กับอันนี้ครับ combo กับอันนี้เนาะ combo กับตัว skill Q เนาะ แต่เดี๋ยวค่อยพูดกัน skill E ครับ กดสกดปุ๊บเลือดเราลด แล้วก็จะ heal พอจะ heal ปุ๊บ heal สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ แล้วก็บวกอีกห้าร้อยกว่าเป็นเวลา สิบสอง วินะครับ แล้วก็ประมาณก็คือคูณไปเลยอ่ะ มันวิละครั้งอ่ะ มันวิละครั้งก็คูณไปเลยก็ราวๆ เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือกดกดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ได้มาคืนราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอเคเนาะ ความเสียหาย skill คือกดครั้งแรกและใช้แล้วจะเกิดความเสียหาย skill ความเสียหายต่อเนื่องคือเมื่อกดแล้วแล้ววงมันจะกระจาย พอวงกระจายปุ๊บนี่คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับอ่าเข้าใจให้ถูกนะครับ ก็คือกดครั้งแรกแบบประชิดตัวเลยอ่ะประชิดตัวประชิดตัวมากๆเลยครับ กดครั้งแรกปุ๊บได้ไปเลย หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วพอวงอยู่กับเราพอครบหนึ่งวิกระจายปุ๊บจะสร้างความความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์ โอเคนะพร้อมฮิวด้วยโอเค อ่า มันถามว่ามันดีตรงไหนมันดีตรงที่มันเคลื่อนที่แล้วก็สร้างความเสียหายไฟฟ้า ถามว่าดีไหมมันก็ไม่เชิงเพราะผมเล่นหูเต่ามันก็เกิดเกิด overload รัวๆแต่มันดีตรงที่มันฟื้นพลังชีวิตได้ครับแล้วก็ต่อให้พลังชีวิตสูงสุดเอ้ยต่ำสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอกดปุ๊บเราก็ไม่ต้องจ่ายแล้วเนาะ พอเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเราก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว แต่ว่ายังกดยังฮิวได้เรื่อยๆนะครับยังกดแล้วก็ฮิวได้เรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ต้องจ่าย ก็คือ ตัวนางจะเป็นแบบเลือดต่ำตลอดเวลาคล้ายๆฮูเต่าฮะ มากด skill heal เปลี่ยนตัวให้คนอื่น heal แล้วพอนางจะใช้ ulti ปุ๊บนางจะ ulti แรง เพราะว่าเลือดนางต่ำ โอเคมาคุยกันเรื่องนางเรื่องเลือดนางต่อ ตัว ulti นะครับ ตัว Q เนาะ ตัว Q ความเสียหายต่อครั้งกับความเสียหายโดยรวมเนาะ แล้วก็ระยะเวลาต่อเนื่อง cooldown เดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับ มา เมื่อกด skill Q ปุ๊บ จะสร้างวงข้างหน้า และมีไฟฟ้าขึ้นจากพื้น โอเคนะครับ ก็คือจะขึ้นมาต่อเนื่องเลย เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะนานขึ้น โอเค ทำให้มัน combo กับตัว skill skill E ครับ กดหนึ่งครั้งลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กดสองครั้งลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ skill Q นานขึ้น โอเคนะ คือนานจากสองวิเป็น สามจุดห้า วิอ่ะ นาน นาน หนึ่งจุดห้า วิเลย นานขึ้น นานขึ้น หนึ่งจุดห้า วิเลยนะ แล้วก็อนุธาตุหกสิบ มันถือว่าน้อยอยู่เนาะ แล้วก็อันนี้ครับ ความเสียหายต่อครั้งครับ ก็คือ อ่า ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเรานะ แล้วก็ความเสียหายโดยรวมครับ ก็คือโดยรวมทั้งหมด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดของเราอะเนาะ เออ ในกรณีที่อยู่ใน สามจุดห้า วินะครับ ก็คือ อ่า ผมต้องกดนี่ อันนี้คือเลือด เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วเมื่อกดปุ๊บ จะวางด้านหน้าและจะนานขึ้น สามจุดห้า วิ นี่ นานมากเลยนะ สามจุดห้า วิ โอเคนะครับ ตัวนางเป็นสาย support เลย ผมบอกว่าตัวนางเป็นสาย support เลย ไม่ใช่สาย สายบู๊อ่ะ เพราะฉะนั้นคนจะอินดี้ไปปั้นเหมือนบาบาร่ายังทำไม่ได้อ่ะ ผมว่าทำได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่ามันยากมากเลยนะ บาบาร่ายังมีอาวุธที่มันดีหน่อยอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวนาง showcase เป็น เป็นแบบบาบาร่าอย่างเงี้ย ผมว่าบาบาเลียนยังแรงกว่าตัวนางด้วยซ้ำอ่ะ เอ่อ กลุ่มดาวไปแล้วครับ พรสวรรค์ไปแล้วเนาะ ต่อไปการจัดทีมครับ จัดทีม เอ่อ การจัดทีมผมแนะนำให้เป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าตัวนางเป็นตัว support ผมบอกเลยนะว่าตัวนางเป็นตัว support นะ ไม่ใช่ sup ดี พี เอส ด้วยซ้ำอ่ะ ไม่ใช่ sup ดี พี เอส ด้วยซ้ำอ่ะ เป็น support แบบ support จริงๆอ่ะ เห็นหน้าท้องแล้วอยากเรียก <laughs> อยากจูบจัง เอ่อ ตัวนางเป็น support จริงๆอะครับ ก็คือทำ damage ไม่ค่อยได้ เอามาแปะธาตุได้ก็จริง แต่ว่าทำ damage ไม่ค่อยได้เนาะ แล้วก็ไม่แรงด้วย แต่ว่า heal แรงมาก ตัว ulti ใช้ได้อยู่ แต่ว่าก็ยังไม่แรงอยู่ดีอะ เพราะงั้นผมสำหรับผม ผมจัดนางเป็นตัว support นะครับ ไม่ใช่ support ดี พี เอส เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะจัดทีมก็จะต้องเอาตัว support ตัวอื่นออก เออ ถ้าเกิดจะไปคู่กับคาซึฮะเหรอ ก็ต้องปั้นคาซึฮะเป็น support ดี พี เอส แทน แทนตัวนางอะนะครับ แต่ว่าตัวคาซึฮะมันก็กึ่ง กึ่งกึ่ง ดี พี เอส แล้วอะกึ่งกึ่ง support ดี พี เอส แล้วครับ ถึงตัวตัวคาซึฮะเป็น support ที่มันใช้ไอ้นั่นก็จริงเนาะ ใช้ ใช้ลมในการรวบไม่ได้แรงอะไร แต่ว่าถ้าเกิดปั้นไปทางชำนาญธาตุอะ ตัวคาซึฮะมันก็ยังตัวยังใช้ลมได้หลัก สองหมื่น สามหมื่น อยู่อะเนาะ เป็น support ดี พี เอส ได้นะ ตัวคาซึฮะ เพราะฉะนั้นก็ไปคู่ได้ครับ แต่ว่ามันต้องมีตัว ดี พี เอส ตัวหนึ่งอะเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดให้นางไป support อยู่ดีนะครับ ตัวการรวมธาตุเหรอ ไม่มีปัญหากับตัวอะไรก็ได้มั้ง ถ้าให้ผมแนะนำก็คงเป็นตัวไฟฟ้าสักตัวหนึ่งอะ เอามาปั่น เอามาปั่น เอาเป็นไรเดนก็ได้ครับ ตัวคุคิกับไรเดนก็ได้ เพื่อให้ ให้มาปั่นพลังงานธาตุให้ไรเดนเนาะ แต่ว่า แล้วก็ให้คิวให้ไรเดนด้วย แต่ว่า ตัวไฟฟ้าที่เหมาะสมกว่าก็ยังเป็นตัวของนั่นอยู่ดีอะ เออ ตัวของอาเจนั่นอยู่ดีอะเนาะ เจ โอ้ย ขอโทษครับ ขอโทษ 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 ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนาะ เจซาร่าครับ ที่ว่าพอกด ulti ปุ๊บก็จะเพิ่มอัตราคีให้ด้วย เพราะฉะนั้นตัว support ไฟฟ้าเจซาร่ายังจะดีกว่าคุกี้อีกเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่านางเป็นตัวละครที่ดีไหม ผมว่ามัน มันตัวละครที่ เหมาะกับสี่ดาวแล้วกัน โอเค <laughs> ผมจะไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีแล้วกัน ผมบอกว่ามันเหมาะกับสี่ดาวแล้วแหละ คือสี่ดาวก็คือประมาณนี้นะครับ เรา เราจะมีดราม่ากัน โอ้ยดราม่าเดี๋ยวพูดต่อ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพูดก็พูดยาวอีกกู อ่า ตัวดราม่ามันจะมีดราม่าเรื่องคุคิ การออกแบบคุคิไม่เหมาะกับเกมนี้ หรือว่าการออกแบบคุคิเป็นอะไรที่ผิดพลาดหรืออะไรประมาณนี้เนาะ แต่ผมมองว่า พวกเขาลืมหรือเปล่าว่าตัวคุคิเป็นสี่ดาวอะ เออ ตัวคุคิเป็นสี่ดาวนะเว้ย แล้วก็คนเล่นเนี่ยถามหน่อยเหอะ มีใครเอาสี่ดาวที่นอกจากเบนเน็ต นอกจากน้อยๆเข้าทีมมั่งอะ เออ ถ้าเกิดไม่ได้ปั้นจริงๆ อย่างเซียหลิงที่ใช้ ulti แล้วก็ เออ มีใครอีกอะ ไม่มีแล้วมั้ง ปกติเขาจะใช้กับตัวห้าดาวแล้ว เราก็จะเลยรู้สึกว่าตัวห้าดาวมันแรงกว่า มันแรงแบบแรงเวอร์ ตัวเทพมาก อาจจะประโยชน์มากเลย ประมาณนี้ แล้วพอมาดูคุคิที่โปรโมทอย่างหนักหนาสาหัส เออ น้อง ไอ้ น้องขาอ่อนเงี้ย เออ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เงี้ย เออ แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยปลื้มเรื่องคุคิกันเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าคุคิเป็นตัวละครสี่ดาวนะ ผมว่าได้ขนาดนี้ผมว่าก็ดีแล้วนะ ดีกว่าบาบาร่าอีกนะ ผมว่าคุคิดีกว่าบาบาร่าอีกนะครับ เพราะว่าคุคิ เพราะว่าบาบาร่าจะทำให้เราโดนน้ำนะ เราติดน้ำนะ เมื่อกด skill E อะ เมื่อกด skill E จะทำให้เราติดน้ำครับ แล้วถ้าเกิดเราไปสู้กับใน field น้ำแข็ง หรือว่าไปเจอตัวละครที่มันธาตุอื่นเงี้ย เราจะโดน overload เอย ชำนาญธาตุเอยเงี้ย โดนช็อตไฟฟ้าเอยอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ โดนแช่แข็งเอยอะไรประมาณนี้ แต่คุคิไม่ต้อง ไม่ต้องสนเรื่องนั้นครับ กด E ปุ๊บ แล้วก็ปล่อยให้มันจัดการของมันเองเนาะ แล้วก็คิวคล้ายๆบาบาร่าเลย โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ มีแค่นี้เนาะ สรุปอีกรอบนะครับ ตัวคุคิมี เติบโตเป็นพลังชีวิต เติบโตเป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ อาวุธใช้ฟาโว อายุใช้ฟาโวนะครับ ผมว่าถ้าถ้าถ้ามีอาวุธสายออฟรองเป็นพลังชีวิตเนี่ยผมแนะนำอันนั้นมากกว่านะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอกัน artifact ครับสี่ Technicity นะครับสี่เลยนะ ผมแนะนำเป็นสี่เลยนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวครับ กลุ่มดาวผมแนะนำให้เปิดหาแค่กลุ่มดาวสอง กลุ่มดาวสอง แต่ถ้าใครใครเปิดได้ผมไปไปสุดเลยก็ได้นะ แต่ว่าเอาจริงๆคือกลุ่มดาวห้าก็คุ้มแล้วอ่ะสองก็คุ้มแล้วความจริงอ่ะ ความจริงสองคือคุ้มแล้วครับสองคุ้มคุ้มคือพอแล้วแหละ ถ้าใครอยากจะเปิดหาตู้นี้นะ <laughs> ใครอยากจะผ่านการันตีก็เออตามสบายเลยแต่เอาแค่สองพอเนาะ พรสวรรค์ครับอัพ E กับ Q พอนะครับ ความจริงอัพ E อย่างเดียวก็พอ Q ถ้าเกิด เกิดไม่มันไม่จำเป็นด้วยซ้ำ Q อ่ะ เออเพราะว่ายังไงมันความเสียหายความมันตามพลังจมพลังเลือดเนาะเอาผมแนะนำให้อัพ E นำและเหลือเมื่อไหร่ค่อยอัพ Q นะครับเนาะชะเอ้ยโดนไล่ออกจากห้อง <laughs> ผมโดนไล่ออกจากห้องอ่ะ ผมยืนนานไป กูเปิดทางนี้ก็ได้ว่าแม่ง ผมไม่มีอีโตนะครับ คือต้องคือผมไม่ผมเปิดหาแค่คุกิไม่ได้เปิดหาอีโตเนาะ อ่าผมยังไม่ได้อัพเลยเพราะผมปั้นแค่คือแบบไม่ได้ปั้นปั้นเล่นๆแบบเล่นจัดเลยอะและอันนี้ก็ไม่มีเลยเนาะ โอเคครับ อ่าอีกรอบ อันนี้คือเมื่อต่อพลังชีวิตมาจะได้รับโบนัสรักษาเพิ่มขึ้น อันนี้ช่างมันนะครับ ก็คือเมื่อต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะได้รับโบนัสรักษาแค่นั้นแหละ อ่าฮะแล้วก็โบนัสต่อไปนี้จะขึ้นอยู่กับความชำนาญธาตุนะครับ ก็คือได้รับความชำนาญธาตุเมื่อไหร่ก็จะปริมาณรักษาเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของชำนาญธาตุครับ กับเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของชำนาญธาตุเนาะ ส่วนอันสุดท้ายนี่เป็นแค่คำขอนะครับ เอ่อตัว skill สองอันนี้นะครับ เน้นเน้นไปทาง เอช พี นะ ถ้าเกิดจะเน้นไปสาย heal เล่นไปสาย heal นะครับ ให้เน้นไปทาง เอช พี เนาะ ก็คือ เอช พี รัวๆไปเลยอะ อย่างอันนี้สามหมื่นสองแบบไม่ได้แบบอาวุธกากๆฟาวเอ้ยผมยังใช้นี่อยู่เลย เอ่อแล้วก็ตัวเซตผมใช้สองไมเดนเนาะ <laughs> เพราะว่าตัวไอ้ Technicity ผมยังห่วยแตกอยู่ต้องไปฟาร์มเพิ่ม โอเคนะครับงั้นก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับสิบเก้าทีอันนี้นานกว่า พอรวมบ่นไปก็สามนาทีแล้วมั้ง โอเค แล้วเจอกันครับ